เสะนะครับ ในจังหวัดภูเก็ตถือว่าเจ้านี้เด็ดที่สุดทำโอมากาเสะด้วยปลาไทย วันนี้เรามาทดสอบว่าปลามงทำโอมากาเสะอร่อยขนาดไหนนะครับ ลองดู
ครับ นี่นะครับ นี่ปลามงขาวแพเสเป็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปทำซาซิมิกัน
ไป ไป
ไปชีพเขาแล้วก็เลือกออกตัวเลย แล้วเดี๋ยว
ใช่ โอเค พอแล้วนะครับ หลังจากเตรียมเนื้อปลาเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาแล่ลงจานกันครับ โอเค ครับ โอเค ตัวนี้เป็นปลามงขาวนะครับซาซิมินะครับ ที่แพเสเป็ดนะครับ บ้านโอมากาเสะเป็นคนทำให้นะฮะ ลองไปชิมดูนะครับ
ถือว่าเดี๋ยวจะไปลองชิมดูนะครับ ว่าเด็ดขนาดไหนและจะบอกให้ฟัง ไปละ
เดี๋ยวเราจะมาลองให้ เสเป็ดลองชิมดูนะครับ ว่าปลาที่เราไล่เลือดออกไปแล้ว แล้วก็แล่แบบถูกวิธีแบบสไตล์บ้านโอมากาเสะนะครับ ว่าออกมารสชาติเป็นยังไง ก็ลองชิมดูได้เลยครับ
อันนี้มันเป็นแบบนี้ทีนี้ตำรวจต้องสอนผมด้วยเพราะผมไม่เคยเจอของแท้แบบนี้ไอ้ผมเนี่ยเวลากินผมก็แล่แล่แล่แล้วก็กินเลยไอ้นี่มันต้องเป็นยังไงต่อ
คือโดยปกติแล้วอะครับ เราจะต้อง หนีบ วาซาบินิดนึง
วาซาบิ
ครับผมแตะที่เนื้อปลาครับ
ครับ
แล้วเราก็ หนีบขึ้นมาครับเนื้อใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้โชยุนะครับ อันนี้จะเป็นซอสโชยุที่เราทำมาจากทางร้านนะครับ
อันนี้เป็นโชยุของโอมากาเสะเลย
บ้านโอมากาเสะเลยครับ
ที่บ้านโอมากาเสะเลยนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวผมลองทานดูนะครับ อ่านโค้ลองดู
เยอะขนาดนี้ถึงจะตายได้เลยทีเดียวนะฮะ
เยอะไปครับผมว่า
เดี๋ยวค่อยดูค่อยชมเซเป็ดสำลักนะ
เดี๋ยวเราจะมาลองให้ เสเป็ดลองชิมดูนะครับ ว่าปลาที่เราไล่เลือดออกไปแล้ว แล้วก็แล่แบบถูกวิธีแบบสไตล์บ้านโอมากาเสะนะครับ ว่าออกมารสชาติเป็นยังไง ก็ลองชิมดูได้เลย
อันนี้มันเป็นแบบนี้ทีนี้ตำรวจต้องสอนผมด้วยเพราะผมไม่เคยเจอของแท้แบบนี้ไอ้ผมเนี่ยเวลากินผมก็แล่แล่แล่แล้วก็กินเลย ไอ้นี่มันต้องเป็นยังไงต่อ
คือโดยปกติแล้วอะครับ เราจะต้อง หนีบ วาซาบินิดนึง
วาซาบิ
ครับผมแตะที่เนื้อปลาครับ
ครับ
แล้วเราก็ หนีบขึ้นมาครับเนื้อใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้โชยุนะครับ อันนี้จะเป็นซอสโชยุที่เราทำมาจากทางร้านนะครับ
อันนี้เป็นโชยุของโอมากาเสะเลย
บ้านโอมากาเสะเลยครับ
ที่บ้านโอมากาเสะเลยนะฮะ
ใช่ เดี๋ยวผมลองทานดูนะครับอ่านโค้ลองดู
เยอะขนาดนี้ถึงจะตายได้เลยทีเดียวนะฮะ
เยอะไปครับผมว่า
เดี๋ยวค่อยดูค่อยชมเซเป็ดสำลักนะครับ เนื้อปลากรอบ
ใช่ครับ เนื้อปลามงขาวเขาจะมีความ texture กรอบอยู่แล้วครับ
กรอบแล้วก็แบบ texture ทั้งกรอบทั้งนุ่ม แล้วก็โอ้โห
เนื้อคลีนมากครับ
อันนี้โดนมาก น้ำตาแตกน้ำตาแตก
<laughs> โอเค เรามีอีกซอสหนึ่งครับ อันนี้ตัวเป็นตัวพอนสึซึ่งปลาเนื้อขาวอะจริงๆทานกับตัวพอนสึจะเข้ากันมากกว่า มันจะสดชื่นมากกว่าครับเดี๋ยว
ถ้าเป็นตัวนี้นะครับ
ใช่ครับ ไม่ต้องใส่วาซาบิเลยครับเราลองทานดู
ซอสเขามี
ความเปรี้ยวมีความสดชื่น
มีความสดชื่นอยู่ในตัวของเขาเอง
ใช่ครับ
บวกกับเนื้อปลากับกรอบนะ
ใช่ครับ
หวานหวานๆโอ้โหผมแนะนำเลยโอมากาเสะบอกที่อยู่หน่อยอะ
ร้านอยู่ถนนบางกอกนะครับ หน้าร้านบอมบาร์นะครับ ร้านเปิดเที่ยงวันถึง5ทุ่มทุกวันนะครับ ฝากร้านด้วยนะครับ ฝากแพเสเป็ดด้วยครับอาหารอร่อยบรรยากาศดี
แต่วันนี้ผมว่าอันนี้คือสุดแล้วตั้งแต่ที่ผมกินมา ให้คะแนนครับ100เต็ม100ครับ จากใจเสเป็ด บ้านโอมากาเสะฝากมาด้วย สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับ